ส้มเล่มนี้อร่อยมากนิยายที่แบบว่าไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนอกจากคำว่าน่ารัก
ฮิวใจ เนาะน่ารักมาก
อืมถ้าให้รีวิวคือน่ารักเต็มล้านล้านเต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยล้านเต็มสิบเลยตัวละครพระนายในเรื่องเนี้ยค่ะความสัมพันธ์เขาจะเริ่มต้นมาจากต้นส้มเนี่ยแหละเขาอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆอยู่ที่แบบข้างกำแพงบ้านตลอดเป็นเสียงตุบๆอะไรเงี้ยพอวิ่งออกมาปุ๊บปรากฏว่าเขาเห็นว่าส้มอ่ะหล่นลงมาหล่นลงมาตรงบ้านเขาแต่ว่าบ้านเขาไม่ได้มีนะเออ่เขาก็แบบไม่คิดอะไรอ่ะเด็กอะเนาะเด็กมอต้นอ่ะ
ใช่ <chuckles> ใช อุ๊ยส้มฟรี <laughs> ไม่ใช่
ส้มฟรี ส้มฟรีเก็บไปกินก่อนเพราะว่าเรามันก็ส้ม lover อยู่แล้วก็ดีไม่ต้องซื้อเออดีเลยก็เก็บไปกินกินไปปุ๊บเฮ้ย
ใช่ดีเลย ว้าว
ส้มบ้านนี้มันว้าวมาก
หูแบบ love อะ
จริงมีแบบประกายออกที่ตาคือแบบว่าทำไม
ทำไมมันหอมหวาน
เออทำไมส้มบ้านนี้มันหอมหวานแบบถูกใจขนาดนี้อ่ะ
อร่อย อยากรู้พันธุ์อะไร <chuckles>
เออ ติดอกติดใจเหลือเกิน
แค่แบบส้มอะเนาะก็ทำให้เราแบบฟินได้แล้วแล้วก็มี
อืม อือหือ
moment เกี่ยวกับส้มอีกอย่างเช่นตอนที่พวกเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วเขาก็กินโกหนึ่งอะก็หันไปจุ๊บโกสองแล้วก็พูดว่าอุ๊ยหวานกว่าส้มอีกแฮะ <chuckles>
<laughs> ก็คืออย่างที่บอกว่าติ่งส้มเบอร์หนึ่งใช่ปะแต่ว่าชอบเจ้าของส้มมากกว่า
ใช่ส้มหวานมาก ใช่มีคนล้มส้มได้ก็คือเจ้าของนั่นแหละ <chuckles>
อืมล้มแชมป์ล้มแชมป์ <chuckles>